ร้าน Nemo Shop รับกด Gamepass และบริการฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow Garden Anime Ranger X All Star Tower Defense X และบริการเกมอื่นอีกมากมาย บริการดีปลอดภัยใครที่สนใจพี่แคทจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันเยอะๆนะครับ เอยสวัสดีครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Catsgaming แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Guardian กันอีกเช่นเคยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่า ติดงอมแงมนะครับน้องๆ เพราะว่า มันเพลินดีนะครับ ก็คือฟาร์มเพลินนะครับ AFK เพลินนะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้ก็มาทำความฝันกันอีกตามเคยนะครับ ก็คือหลังจากที่เราได้ reroll ไปเป็นหมื่นใช่ไหมครับน้องๆตอนนี้พี่แคทก็ฟาร์มมาได้อีกประมาณ 2.8 ล้านแต้มนะ ซึ่งวันนี้พี่แคทก็จะมาหาตัวละครอย่าง หวังลี่นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครระดับ ที่ว่าแทบจะเป็นถ้าเปรียบเทียบ AV ก็คือระดับ Vanguard นะ ซึ่ง rate อยู่ที่ 0.0045% นะครับน้องๆ ไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาส drop ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่า 2.8 ล้าน เราจะได้หรือเปล่าก่อนอื่นเราต้องเพิ่ม boost ก่อนนะครับ boost luck ก่อนแล้วกัน ใช้ไปเลยนะครับ โอเค แล้วเราก็จะไปกันที่ ทีละ 50ไหวหรือเปล่า โอเค เราก็จะไปกันยาวๆนะเผื่อจะได้หรือเปล่านะน้องๆ โอ้โห รอบละ 50,000 ไม่รู้จะได้ไหมนะครับ เป้าหมายคือหวังลี่ตอนนี้ตัวที่2แล้วนะ หลุด rate มา2ตัวนะไม่เป็นไร3 ล้านแต้มจะออกไหมนะครับ เรามาดูกัน จะมี cutscene หรือเปล่าเอ่ย มันจะมี cutscene ไหมเดี๋ยวพี่แคทดูก่อนนะ3 ล้านแต้มเลยนะ ตอนนี้ใช้ไปอีกประมาณละ ไม่มีการปิด cutscene ใช่ปะเราต้องเอา rover merge ออก โอเค skip summon animation โอเค ไม่ใช่ cutscene โอเค มา50ไปกันต่อ โอ้โห ยังไปกันรัวๆ ไป ยาวๆ เพื่อหวังลี่ของเรา ยังไม่ออก โอ้ย เห็นชมพูออกมาเยอะอยู่นะ แต่หวังลี่ยังไม่ออก น่าจะมี cutscene นะพี่กัดว่า อารมณ์คล้ายๆมิยาบิเนาะ 0.04 0.0045% ซึ่งมันไม่ได้การันตีด้วยนะครับน้องๆ น่าจะไม่มีการันตีนะพี่กัดว่า โอ้โห โอ้โห ไปกันต่อ ไปกันต่อ ตอนนี้หมดไปเท่าไหร่ละ มี3 ล้านแต้มตอนนี้หมดไปประมาณ 400,000 เองนะ ก็ยังได้อยู่ยาวๆ ไป ทีละ50 3 ล้านแต้มก็ฟาร์มประมาณคืนหนึ่งนะ ไม่นานนะครับน้องๆ ประมาณ1คืนนะครับ ประมาณ4ชั่วโมงครับ ก็คือพี่แคทเปิดไว้แค่ตอนช่วงนอนเนาะ แล้วก็ตื่นมาพี่แคทก็ปิดคอมไปทำงานนะครับ โอ้ my god โอ้ my god โอ้พี่แคทลืมว่าเราต้องเก็บตัวไป ทำตัวอีเวนต์ด้วยอีเวนต์ วิเวียนนะ คือพี่แคทยังไม่ได้ทำเลยโอเค จะไม่มีออกจริงดิ นะ เราลองไปยาวๆ อันนี้คือกดรัวๆแล้วใช่ปะ เดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวเราไปเอาวิเวียนก่อน เพราะว่ามันการันตีเนาะพี่แคทมีประมาณ 90,000 นะฟาร์มไว้ โอเค มันรวมกันนะครับน้องๆก็ ใส่ไปเลย โอเคได้เมกูมินมาละ โอเค ไปกันต่อที่ซัมเมอร์ ยาวๆ ยาวๆ โอ้โห ยังไม่ออกนะ ชมพูออกเยอะอยู่นะครับ โอ้โห ยังไม่ออก โอเค เดี๋ยวเราไปตู้อีเวนต์อันนี้กันต่อ โอเค อิชามาแล้ว เหลือ1ตัวก็คือตัวอย่างวิเวียนนะ ยังไม่ออกตอนนี้ โอเค ใกล้ได้ครบแล้วนะ ไปยาวๆ น้องๆ ยังไม่ได้ ยังไม่ออก อ๋อ ยังไม่ออก อุ้ย ลืม ลูโดมา แต่ยังไม่ได้ใช้นะ แอนิเมชันมันกดยากนิดนึงนะ น้องๆ 0.045% ยังไม่มา มันน่าจะมี cutscene นะ พี่แคทว่า ยังไม่ออก โอเคเดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะได้หรือยัง ของ อีเวนต์นี้เนาะถ้าวิเวียนมาก็คือจบเลยนะ โอเควิเวียนมานะครับน้องๆอีเวนต์นี้เราจบแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันที่เคนชินยาวๆนะครับอีเวนต์ summer นะ เหลือกี่แต้มเนี่ย ตอนนี้หมดไปประมาณล้านแต้มนะครับล้านแต้มก็ยังไม่ได้เลย50โอ้ มันน่าจะเปิดได้ทีละร้อยนะ คือช่องมันจะเต็มใช่ไหม โอเคเข้าใจ ใช่ปะยังไม่ได้นะตอนนี้คือ ถ้าเพิ่มต้องใช้เงิน 10,000 โอเคเราจะลองเพิ่มไปก่อน มีเงิน 400,000 โอเคเดี๋ยวเราล็อกตัวอย่าง วิเวียนไว้ก่อนนะครับแล้วก็ล็อกตัวอย่าง อิชาแล้วก็เมกุมินนะอันนี้ครบหมดแล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปลุยกันต่อ โอ้โหยังไม่พอเหรอโอเคเดี๋ยวเราต้อง sell out พวกนี้ก่อน โอเค ไป100 อัน ยังไม่ออก นี่คือตาละประมาณ 50,000 ใช่ไหม จะออกไหมเนี่ยถ้าออกมาจะดีมากเลยนะน้องๆ ตอนนี้ก็ อีกประมาณล้านแต้มนะครับ ไม่รู้จะออกหรือเปล่าเคนชินออกรัวๆเลยครับ เห็นแล้วหนึ่งตัวเมื่อกี้ ซึ่งมันไม่ใช่ตัวที่กล้องตาลโอเคเดี๋ยวเราไปนะครับตัวละครพวกนี้ถ้าน้องๆมีหมดแล้วนะครับก็เอาไปสามารถไปแลกรีโหลได้นะ ซึ่งมันอยู่ นี่ครับน้องๆอยู่ตรงนี้นะเรามาแลกรีโหลได้ตอนนี้เหลือประมาณ 1,400,000 นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเลือกไปก่อนเลย อันนี้คือตัวละครที่ซ้ำนะ ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ165รีโหลดูนะครับ 400 รีโลนะถือว่าเยอะอยู่นะครับ โอเคเราเหลืออีกประมาณ1.4 ล้าน 1.4 ล้านเท่านั้น โอ้ยผิดอัน <laughs> ผิดช่องผิดช่องผิดช่อง ไป summon โอ้โห1.4 ล้านที่ฟาร์มมาจะไม่ออกเลยใช่ปะเนี่ยไปกันต่อ cutscene จะออกไหม หรือว่าจะนิ่งอยู่3 ล้านแต้มไม่รู้ว่ามันมีการันตีไหมพี่แคทก็เพิ่งมาเล่นนะอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับน้องๆ ถ้ามีก็ดีหน่อยนะ แต่ถ้าไม่มีก็โอ้โหน่าจะเหนื่อยพอตัวนะสำหรับการฟาร์ม เกมนี้นะครับแต่ก็ชิวๆได้นะคืนหนึ่งก็3 ล้านแต้มก็มาเปิดเพลินๆไปนะครับแต่ว่า มันเปิดค่อนข้างที่จะ ช้านิดนึงนะพี่แคทว่า ลูโดมาอีกแล้ว เคนชินมาโอเคไปกันต่อ เรายังไม่สนใจนะครับ จะไม่ออกใช่ไหม จะไม่ออกใช่ไหม ฮ่า ยาวๆนะครับตอนนี้ อีก700,000นะครับน้องๆตอนนี้โอ้โหใกล้ถึง ปลายทางแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะ เหลือแค่ประมาณ700,000ก็ประมาณอีก ไม่เท่าไหร่นะ อีก10 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห my god 2 ล้านกว่าแต้ม เราต้องใช้กี่ล้านแต้มเนี่ย ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราฟาร์มกันต่อ ยังนิ่งอยู่ ไม่ออก ไม่ออก ยังไงก็ไม่ออก โอเค ไม่ออกจริงๆด้วย นิ่งกิบ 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 300,000สุดท้าย ก็ประมาณ6โลนะ จัง ยัง แล้วก็ยัง นิ่งกิบ ไปกันต่อ ยังไม่ออก และน่าจะไม่ออกนะครับวันนี้ <laughs> โอ้โห จูด้ามา2อัน กูไม่ได้อยากได้ กูได้มาหมดแล้วนะ ตอนนี้ หมดหรือยัง น่าจะใกล้แล้วนะ โอเคหมดแล้วเหลือ10,000แต้มซึ่งนะครับน้องๆ ไม่ได้นะครับตัวละครลับอย่าง หวังลิ่งนะครับก็คงต้องฟาร์มกันต่อเพิ่มนะครับน้องๆซึ่งบอกเลยว่า น่าจะใช้ระยะเวลาพอสมควรนะในการฟาร์มนะครับก็น่าจะมีคลิปนี้อีกยาวๆนะจนกว่าพี่แคทจะได้หวังลิ่งหรือว่า อีเวนต์นี้จบไปเลยนะครับก็ได้อีกประมาณ300กว่า reroll นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การหาตัวละครด้วยแต้มซัมเมอร์นะครับ 2.8 ล้านก็ยังไม่ได้นะครับถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่แคทด้วยนะครับถ้าน้องๆอยากเห็นพี่แคททำอะไรกับเกมนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ คลิป description เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่แคทก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย